เขาต้องรู้เรื่องเห็นไหมครับนิ่งเลยครับ อี พี สุดท้ายนี้คนที่จะ เป็นคนงานที่พระเจ้าใช้การได้ในการออกไป ห้าถึงสิบแปด เป็นคำสั่งของพระเยซูฤทธิเดชจะมีหมายสำคัญเป็นฤทธิเดชพระบาปเกิดขึ้นได้เมื่อมีความต้องการ นะครับมีการวิงวอนและทูลขอด้วยใจปรารถนา ประการที่สอง เอเมนไหมครับหายอันนี้ไม่หายนะครับอ่า ตาครับอ่า ตาบอดที่ เยริโค นะครับบอดที่ เยริโค นะครับเรียกพระเยซูนั่นก็เป็นแผนการของพระเจ้าเรียกพระเยซูนั่นก็เป็นแผนการของพระเจ้าอาเมนไหมครับอยู่ที่แผนการของพระเจ้าด้วย พระเยซูชุบชีวิตและเปิดดูเอาในกิจการใน ยอม ยังไงไม่อย่างเดียวนะครับ คนที่พระเจ้าใช้คนที่พระเจ้าใช้ออกไปช่วยคนได้นะครับ ประการแรกเลย สิ่งที่เราจะต้องมีสิ่งที่เราจะต้องมี นะครับที่เราจะที่ ได้กล่าวว่าจงเชื่อของเขานะครับต้องยึดความเชื่อว่าคนที่จะรับใช้พระเจ้านะเป็นคนเป็นคนเห็นไหมครับพี่น้องต้องยึดความเชื่อไว้เข้ามาดูบทที่หกนะครับสิบสองเห็นไหมครับ ต่อสู้อย่างเต็มเชื่อโดย ยึดชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ทำได้ อะไรพระเจ้าก็ไม่ใช้หรอก ถ้าเราคิดว่าเราเก่งอ่ะ พระเจ้าก็ไม่ใช้หรอก ถ้าเราคิดว่าเราเก่งอ่ะ นะครับบางคนไปอธิษฐานเพื่อคนหนึ่งหายเนี่ยโอ้โห เพราะฉะนั้นเรามาดู พระเจ้าจะยกเราขึ้นเมื่อเราถ่อมใจในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อหกได้บอกเอาไว้ว่าอาจารย์เปโตรได้หนุนใจไว้ว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมพระองค์ฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะอยู่กับท่านถ่อมเชื่อฟังพระได้เราจะต้องจะหลุดออกหายจากชีวิตเราจะแล้วคำว่าเมื่อถ่อมใจลงอยู่มันจะอยู่ใต้พระหัตถ์เมื่อเราถ่อมใจลงเนี่ยมันจะมีนะพระคำใช้คำว่าถ่อมใจแด่พระเจ้าถ่อมใจลงเราจะมีฤทธิเดชของพระเจ้าขับเคลื่อน ให้ไปช่วยคนง่อยคนป่วยคนยากจนพึ่งพาพระองค์แล้วเราสงสารเขาอยากให้เขาได้รับพระพรอยากให้เขารู้ว่าพระเยซูเนี่ยให้เขาสัมผัสในในฤทธิเดชในพระเยซู เมื่อนำใจคนอาจารย์ไม่ได้แยกร่างได้สักหน่อยก็ออก อันที่สองคือถ่อมใจนะ เมื่อสิบเจ็ด สิบห้าการ ผู้ทรงพระนามว่าบริสุทธิ์และโตได้บอกว่า เพื่อจะเลือกใช้ใจสามคืออะไร พันกับพระเจ้าเล่นกีตาร์พึ่งพาพระเจ้าทุกวันเลย ทีทุกเล่นกีตาร์พึ่งพาพระเจ้าทุกวันเลย ทีทุกคนพระเจ้าจะต้องยกขึ้นให้ นะครับ สนิทไม่ได้ไม่ได้นอกจากจะเข้าเห็นไหมครับคนหวงแหนความผูกพันแล้วก็อะไรข้อห้าสนิทอยู่ในเขาหวงแหนความผูกพันแล้วก็อะไรข้อห้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมากเอเมนไหมครับอยากเกิดผลไหม อยากเกิดผลก็ต้องเข้าสนิทนี่คือคำพูดของพระเยซูถ้าแยกจากเราแล้วจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยเห็นเขาไม่ได้พึ่งพระเยซูอย่าขาดทุน นะครับ เดี๋ยวยางหนังกระติกมาสักอันนึง นะครับขอบคุณพระเจ้าสดุดีก็ครับ ของเราเยซู พันกับพระเจ้าจบเฮมาแค่ได้แค่ส่วนหนึ่ง พระเจ้าต้องการพระเจ้าลงมาในโลกนี้เพื่อให้เรานะไถ่แล้วนะกับพระเจ้าพระเจ้าประทานฤทธิ์เดชให้ท่านออกไปช่วยคน เอเมนไหมครับ เราจะช่วยคน นะครับเฉพาะประการที่สามเนี่ยพระคัมภีร์ก็เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านถ้อยคำคืออะไรพระวจนะ อธิษฐานคือการติดสนิท ข้อแปดพระบิดาของเราได้รับเกียรติได้ทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้เมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมากท่านก็จะเป็นสาวกของเราเป็นสาวกของเราคืออะไร สาวกของเราสาไปสุดผูกพันกับพระเยซูมีชีวิตเหมือนกับพระเยซูเพราะชีวิตของสาวกนั้นได้รับเกียรติ พระเจ้าได้หมายสำคัญได้นะครับอาจารย์ห้ามมาออกไปเพราะอาจารย์สอนในเรื่องของอนุญาต ผ่านโซเชียล มีบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ได้รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นนักรบอย่างระมัดระวังเอเมนไหมครับ เพื่อจะให้รู้ว่าเอเมนไหมฮะคนจะต้องรักษาความผูกพันและประกาศรักษาความถ่อมสุดท้ายนี้ต้องมีความกล้าหาญเอเมนไหมครับพี่น้อง กิจการบทที่สี่ข้อที่สามสิบเอ็ดขอบใจมากลูกที่ให้ ใครกล้าหาญเอเมนกล้าหาญ ที่ใช้การคนในฐานแล้วเกิดผลได้ต้องมีอยู่สี่ประการหนึ่งรักษาความเชื่อสองรักษาความอะไร ถ่อมใจสาม รักษาอาหารเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องต้องผูกพันกับพระเจ้าเพราะเราจะรู้เพราะเราจะไป นะครับที่เดียวแล้วเพราะเราจะไปเพราะเราจะถ้ารักษาความผูกพันเราจะรู้ครับผม
สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบ ริสุทธิ์ อา